การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะครับได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลตราสัญลักษณ์กฟน.อาคารประหยัดพลังงานดีเด่น แล้วก็ดีเลิศเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับในกลุ่มอาคารสำนักงานและก็โรงแรม ซึ่งสามารถประหยัดไฟฟ้าได้ถึง 7.9 ล้านหน่วยต่อปี ซึ่งข่าวดีนี้ติดตามได้จากรายงานของเราเลยครับ
จากความสำเร็จในการจัดทำโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคารที่จัดขึ้นโดยการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.เพื่อส่งเสริมให้เจ้าของอาคารเกิดแรงจูงใจในการอนุรักษ์พลังงานและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในอาคารกฟน.ได้จัดพิธีมอบรางวัลตราสัญลักษณ์กฟน.อาคารประหยัดพลังงานระดับดีเด่น ดีเด่นพิเศษ และสูงสุดในระดับดีเลิศสำหรับการประกวดปีที่ 2 กลุ่มอาคารประเภทอาคารสำนักงานและโรงแรม มีนายสมศักดิ์ศรีทองวัด รองผู้ว่าการกฟน.เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล รางวัลกฟน.อาคารประหยัดพลังงานดีเลิศได้แก่ โรงแรมริชมอนด์ และรางวัลกฟน.อาคารประหยัดพลังงานดีเด่นพิเศษได้แก่ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพ และอาคาร The Offices at Central World ซึ่งปีที่ 2 กฟน.ได้ดำเนินโครงการในกลุ่มอาคารประเภทโรงแรมและสำนักงาน มีผลประหยัดคิดเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดลงได้กว่า 7.9 ล้านหน่วยต่อปี หรือคิดเป็นจำนวนเงินค่าไฟฟ้าที่สามารถประหยัดสูงถึง 23.7 ล้านบาทต่อปี และเทียบเท่ากับการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ 4.5 พันตันต่อปี นอกจากนี้ยังมีการมอบตราสัญลักษณ์ให้อาคารที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในประเภทห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าจำนวน 13 แห่ง และประเภทมหาวิทยาลัยจำนวน 9 แห่ง รวม 22 แห่ง
ในปีถัดไปก็คือเป็นปีที่ 3 ที่เราดำเนินการมานะครับ เราก็คิดว่าจะเอาอาคารประเภท โรงเรียนนะครับ แล้วก็อาคารที่ประเภทเป็นร้านสะดวกซื้อยกตัวอย่างเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทอะไรพวกนี้มาเข้าประกวด เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกฟน.ที่ได้ดำเนินการในเรื่องอนุรักษ์พลังงานมาแล้ว เราก็มีโครงการ Energy Mile Award ที่เราให้โรงเรียนร่วมกับนักเรียนเนี่ยช่วยกันประหยัดพลังงาน
สำหรับการประกวดปีที่ 3 เพื่อเข้าแข่งขันต่อในระดับที่ 2 เป็นสุดยอดอาคารประหยัดพลังงานกับกฟน.ในปีต่อไป ติดตามเป็นกำลังใจได้ที่ www.meaenergysavingbuilding.net หรือ www.facebook.com/meaaward